อาหารประจำสัปดาห์จ้าทุกคน
ครับตรงนี้ด้วย มันหมด
หมดอีหลี เหลือเครื่องดื่มนิดหน่อยอาทิตย์นี้สิบ่ซื้อจ้ะทุกคนจ้า โอ้ยกินได้กินดีบ่กินอีหลีเด้อจ้า <laughs> เฮ้ยเสร็จทำความสะอาดเลยนิดๆหน่อยๆบ่ได้สกปรกหยังดอกจ้าทุกคน บ่ได้สกปรกโอ้ยสิบอกว่าอันนี้เป็นแหนม
แหนม
แหนมกระดูกหมูอ่อนเนาะจ้ะยังบ่ทันได้ลองชิมเลยพี่น้องเอาเข้าใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ
เดี๋ยวมาดูอันนี้แล้วเอาน้ำไหลๆ
เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกประมาณ4มื้อจ้ะ ไว้ข้างนอก4มื้อเราก็เลยใส่ตู้เย็นไว้จ้ะเดี๋ยวสิลองทอดให้ทุกคนได้กินเนาะมื้อใดก็มื้อนั้นจ้ะ โอเค นี่มีผักนิดหน่อยจ้ะ นี่เป็นผักชีดอกจ้ะ
แล้วก็มีแครอทหนึ่ง
แครอทเหรอ
ครับ
มีผักชี อันนี้หนึ่งแครอทโอ้ยเอาไว้เฮ็ดอย่างเนาะหนึ่งแครอทนี่ นั่นแหละ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งว่าอาทิตย์นี้เฮาสิได้หยังแน่เนาะจ้ะทุกคนจ๋าโอเค
โอ้ไม่ได้เห็นทุกคนสิ
<laughs> เดี๋ยวจะได้ลื่นหัวแตก ช่วยแม่จ่ายตลาดหน่อยวันนี้
วะ
ช่วยแม่จ่ายตลาดหน่อย
ครับ
อยากกินอะไรอาทิตย์หน้า
ผมจะช่วยแม่
เหรอ
ครับ
แล้วสัญญาอีกอะ เอานี่ดิเอามีใครเอา
เอ้ย
อันนั้นเราเคยใช้แล้ว กันดูทาซบ เอาซบให้แม่ก่อน สอง เอาไปทำอะไร
โรงแรม
โรงเรียน
Vilken som helst.
Bara att jag när jag duschar i skolan.
อ่ะก็เอาไป อันนั้นก็15 บาทก็โอเคแล้ว
Fresh Sport. Fresh.
สำลีแล้วก็เอากระดาษเปียกให้แม่
Cotton bud ด้วย
หืม
Cotton bud
โอ้ใช่ cotton bud
มองได้สามฟอง แต่ว่ามีแค่สอง
เนอะ มีแค่สองเอง เอาอันเดียวกี่บาทอ่ะ14 บาท
เองแค่นี้เดี๋ยวน้ำมัน
ไหน เอากระดาษเปียกให้แม่อันหนึ่ง
Ja, jag tror det meningen.
อันเดียว สีฟ้าหรือสีส้ม
ไม่รู้ได้นะ
วันนี้คนเยอะนะ เงินเดือนออกไงทุกคน เงินเดือนออกเมื่อวันศุกร์ไง คนก็จะเยอะหน่อยช่วงบ่ายๆเนาะเรามา ออกมาซื้อกับข้าวนะทุกคนไปร้านนี้จ้ะซิตี้โกรส กะทิ
หอม
มันหมด อ้าว มันเท่าไหร่ล่ะ
Står
ไปเอา ขนมกี่บาทเนี่ย ละ5 บาท 5 บาท เอาบ่
เอาบ่
ต้องจานน้ำยอง
อันนี้5 อัน 20
เอาบอ
อันนี้ขนมนี่5 อัน โอ้อันละ5 บาท เนาะ เอาขนมปะ เอาอะไร
Grön pasta.
แบบไหนอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดู อันนี้ผักโขม
โอเค Vad ska vi äta?
กินเลย กินเลย
ต้องดู ข้าวหมูแดง หรือก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
อันนั้นไม่ใช่ หมดแล้ว
อ๋อมันอยู่ตรงนี้
ใช่ สัญญา อินนะ
Alla är samma.
Dato 5 okej. Imorgon, på måndag vi kan spisa.
Fjärde. มันถูกทุกคน
วันนี้ปลาแซลมอนถูกมาก
เอาไหนครับ
มันชิ้นเล็กมากอะ
แล้วมันถูก
มันชิ้นเล็กด้วย เดี๋ยวไปดูตรงนั้นดิ
อันนี้เล็กด้วยครับ
อันนี้เล็กด้วยเหรอ
แต่วันนี้ใหญ่กว่าตรงนู้น
เหรอ เดี๋ยวไปเอาตรงที่เขาวางใหม่ไหม
จะไปดู
<laughs>
ชิ้นใหญ่ทุกคน
ใช่ปะ
โอ้
โอ้ได้อยู่
ได้อยู่
เออ เอาชิ้นนั้นบ่
ครับดีใจมากทุกคน
<laughs> แล้วไล่ลักกินกับอะไรทีนี้หยอง
ปกติครับ 100ไหม แค่
โอริโอคอนเฟลก100ไม่เอา
90
ไม่เอา
100
ง่ายนี่จะอร่อยมาก
ไม่
เอ๊ะ
อะไร
นี่มันเปรี้ยวมาก
รู้ได้ไง
เพราะว่ามัน ชื่อ เอาบอไหม
ข้าวเหนียวดำอ่ะ
ยังไม่ได้กินนาน
ไม่กินนานแล้วเหรอ
อืม
<gasps> ยอ
จะเอาก็เอา
ฮะข้าวเหนียว
มา
หรือ
มาม่าจากสองห่อ
มาเกาหลีซอง
อ่ะ
เอาอันนี้ได้ไหม
แล้วตัวเองจะเอาอะไรอ่ะ
เนี่ย
อันนั้นคืออะไรกี่บาทอ่ะ
แล้วมันสุดรสชาติแพงไม่เอา แปด
เอาแค่จบเลย
อะไรอันนี้ไหม
เอออันนี้เราใช้ Eller oppe
อยู่ นี่มัน
original ใช่2 for 40 this ฟามิเลีย
เอาไหม
ฟามิเลีย
อันนี้เป็นฟามิเลียบอส
แม่
อืม
จำได้แม่จำได้บ่ซื้ออันนี้
เออ
มันบ่
ใช่
มันแสบเนาะ
เอาหรือเปล่าล่ะ
Ja. Jo, det er rabatt ใช่ไหม
มันสัมมันหรือเปล่าโมเลียสอัลเทอร์
Ja, strutglass. Det er bare Magnum får ikke ta.
อันนี้ก็เอาสิสวิชมีได้หรือเปล่า แซนด์วิชนะ
ครับได้ครับ
เอากี่อัน อีกหนึ่งอันนะ
อืม
ทับปะนนเอาปะ
เออ เอาทิปท็อปบอ
ลองดูดิมันเดซัมมาคอสเตอร์หรือเปล่า สโตฮาระ นี่
Eller
นี่
Klassikerlådan.
ไหนเอาไป เอาไปหมดแล้วเหรอเหลือแค่นี้เหรอ
สวัสดีครับทุกคนอาย่องมาอีกแล้ว
สวัสดีผู้ชมสบายไหมผมสบายดี
ไปเขียบมาอีกแล้ว
เออวันนี้
แต่งล้อ
แต่งรอไปไหน
ไปซื้อกับข้าว
โอ้โหแต่งรอไปซื้อกับข้าวใส่เสื้อกันหนาวเหมือนเดิมแหละไม่เห็นเออต้องรอ
ไม่
summer โอเคจ้ะทุกคนก็ไปซื้อกับข้าวมาแล้วเนาะทุกคนกะเหมือนเดิมจ้ะเหมือนเดิม
อือหือ ครับ
กะ คิดเมนูเอา ซื้อวัตถุดิบเหมือนเดิมก็คิดเมนูแตกต่างเอาจ้ะทุกคนโอเคคิดว่าเฮาได้หยังกินแน่มื้อเนี่ย
อือฮึ
เออนั่นล่ะ
ครับ
โอเคในถุงนี้มีหยังเนาะนี่เนาะถุงนี่
อันนี้ไม่ใช่สามเลอันนี้ สบู่โล
สบู่เหลว
สบู่แล้ว
มันไม่ใช่สำลีอยู่แล้วมันเป็นโซฟสบู่เหลว
ผมว่า ครับ อันนี้ให้ห้องน้ำ
ล้างห้องน้ำ
ล้างห้องน้ำอันนี้ Head and Shoulder
เออเป็นแชมพูอันไหนให้น้องไปทางนู้น เออแมทธิวเดี๋ยวไว้นั่นก่อนเดี๋ยวเอาไปทีเดียวลูก
Oreo Oreo หกแพ็คนี้ให้ฉีดตรงนี้
โอ้สเปรย์
ครับ นี่ให้ล้างหน้า อันนี้ใส่ที่จมูก
อันนี้สิวเซียนเออ
ครับ นี่เป็น face mask
อืม
แชมพูแล้วก็ body
อืม
cream นี่ฉีดตรงนี้ด้วย
อืมสเปรย์
ครับ
สเปรย์ฉีดรักแร้
อันนี้ hair mask
อืม
อันนี้ครีมหน้า
อืม
ซีรั่ม
เซรั่ม
แล้วก็ครีมหน้า
อืม
อันนี้สครับ
อืม เป็นช็อกโกแลตกับ มะพร้าวเหรอ
ครับ
เอออันนี้ให้น้องใส่ถุงไปแล้วใส่ไปใส่ในห้องน้ำเหมือนเดิม
ทำไมนะ ป๊อปคอร์น ลาซานญ่า แล้วก็อันนี้อยากบอกทุกคนวันนี้ไอติม C4 100
ใช่
ถูกมาก ถูก
สี่กล่องนี่100จ้ะ
อือฮึ
100โครน
ครับอือฮึ
นี่ ไอติม
ครับ แล้วก็ นม ต้องซื้อทุกอาทิตย์
นมกินเยอะมาก
กินเยอะมาก
กล่องหนึ่งก็ 1.5 ลิตรใช่ไหม
ครับ ข้าวเหนียวดำ
ไอ้ข้าวเหนียวดำ
อือฮึ สำลีอันนี้สำลี
ให้หยอง เอามาทำไมตั้งสอง
ไม่รู้ ต้นหอม โอ้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่วันนี้ มันคงเก่าแล้วล่ะ
อือฮึ
ก็40โครนวันนี้
โอ้
ปกติ99
อือฮึ
วันนี้ซื้อได้40
ส้ม
ใช่
กระเทียม
อืม
cotton bud
อืม
Coffee-mate แล้วก็ แอปเปิล
แอปเปิลลูกใหญ่มาก เอาไปลงอ่างเลยอันเนี้ย เลกเกโพวัส อ่ะ
กระดาษเปียก
เปียก
เปียก ผักชีฝรั่ง แอสตา นม
พ่อซื้อมาเท่าไหร่นม
ผมคิดว่าโยเกิร์ต น้ำมัน ketchup ครีมสำหรับทำอาหาร น้ำแอปเปิ้ล อันนี้ไม่รู้ชื่อ
แตงกวาดอง
แตงกวาดองแล้วก็ทาโก้ซอส นี่
Kan du vänta och öppna och vänta det vi ska nu. ได้ปะ
ครับ
อันนี้อะไร
แซนด์วิช
ไอติมครับต้องบอกทุกคน
ครับ
ใส่ไอติม มีอะไรมั่งอ่ะแซนด์วิช
ครับแซ่บอีหลีทุกคน
โพวาอันดราโพวาอันดรา
อย่างนี้
ครับ
โอเค
På här så det ska ha plast till.
อย่างนี้
Sån, ja.
โอเคเข้าใจแล้วครับ ก็มีอันนี้
ใช่เป็น
มันน่ากิน
อันนี้เป็นอะไร
ทิปท็อป
ทิปท็อป
ครับ
มินิ ดู น่ากินบ่
น่ากินครับ
มันก็จะเป็นประมาณนี้บ่
ครับ
มันนิดเดียวเองลูก
ครับ
อ่ะต่อครับ
แล้วก็ มีอันนี้
ได้
ดัง ไม่รู้ว่าจะแซ่บอีหลี
อีหลีบ่
อีหลีเด้อ
จะจัดยังไงครับ
คิดว่าจัดยังไงได้
เอานี่ขึ้น ข้างบนเนี่ยครับก็ได้เอานี่ลงมาเลยค่ะ
อ๋อแล้วก็เอาอันนี้วางตรงนี้
ครับ เอามาลงมาเลย
นี่ นี่
ใช่ค่ะ
ดีมาก
เอาหมดแล้วเหรอ
ครับ
หมดแล้วเหรอ
ครับ
อ้าวแม่คิดว่าเอามันหมดแล้วเหรอ4กล่อง
ครับ
จริงๆเหรอ
ครับ 1 2 3 4
เอาไหมจัดไหมงั้นนะจัดสวยๆครับ
เอาไดมใส่ตรงนี้
ตรงกลางอะครับ
ครับแล้วก็เอาทิปท็อปใส่ตรงนี้
โอ้มันจะได้แบบนี้
โว้
โอเค จะได้ปะครับ
ได้ครับ ขนมปังแห้งเดี๋ยวอยากบอกทุกคน แซลมอน ปลาแซลมอน
โอ้โหวันนี้เท่าไหร่บอกทุกคนก่อน
คนไม่ใช่110เนี่ย19
119 กิโลละ119เนาะอันนี้1กิโลกับอีก200กรัม250กรัม
119
ก็
ดีใจมาก
<laughs> ดีใจมากอาทิตย์นี้ถูกเลยได้กินปลา
กินปลา
นั่นแหละก็นั่นแหละทุกคนก็ได้ปลามาเนาะปลาแซลมอนสดๆจ้า
ก่อนตรงนี้
Du kan ta det chips ut. Det ska bli ödelagt allt. Så.
เบคอน หมูบด ข้าวพอก แฮม ฮอทดอก เนย
เหมือนเนื้อยออ่ะหมูยอเนื้อยอไก่ยออ่ะประมาณนั้นนะ
แตง น้ำแอปเปิล ครับ นักชูชี อร่อยมาก ไข่
แม่ว่าอาทิตย์นี้ไข่หนึ่งแผงไม่พอเพราะว่าแม่กินมื้อเช้าเยอะด้วย หมายถึงว่ากินทุกวันมื้อเช้าวันละสองสองสอง
กะทิ
ไม่พอเดี๋ยวค่อยซื้อ
ขนมลูกอม
ของใครของแมทธิวเหรอ
ของพ่อ
อ๋อพ่อซื้อเหรอ
น้ำปลา แชมพู
อันนั้นอาเขียบเอาไปเลยครับของอาเขียบอ่ะ
ยาสีฟันหรือไฮฟัน
ให้ฟันเหรอ
หมูสันคอ โอ้ทุกวันนี้
<laughs> ปกติบอกหมูสันนอกใช่ไหม
ครับ แล้วก็ ไก่
ปีก
ไก่ไม่ใช่น้องไก่ปีกไก่
แมทธิวว่าจะเอามาให้แม่ทำอะไรนะ
เอาปีกไก่กินกับข้าวเหนียวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาไก่ปีกไก่อบเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับ
แล้วก็กินกับข้าวเหนียวดำเหรอโอ้โห
เจ้าข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำ
ใช่
ยา
ใส่ข้าวเหนียวดำได้ หมดยัง
ครับ
เอาขึ้นอีกลูกอ่ะขึ้นอีกก่อนเร็ว อุ้ยดีๆ
อันนี้เก็บได้
เก็บเลยครับ
อันนี้ด้วย
เอาขนมไปให้พ่อเลย
ขนมปัง ขนมปัง ผักของอีแม่อันนี้แม่ชอบ มะเขือเทศ
แม่จะกินสลัดตอนเช้า
มาเกาหลี
เออ
มะเขือเทศทำส้มตำ
ไม่มีมะละกอเสียดายไม่ได้ไปร้านไทยเลย
ใช้แครอทได้
ไม่อร่อยหวานไป
ครับ กะหล่ำ
กะหล่ำหัวน้อยเดียว
ครับ ถั่ว
ถั่วลันเตาหวาน
ครับ แพร
แพรไว้นู่นเลยลูก
มันฝรั่ง ปาปริกา แล้วก็ หัวหอมแดง
โอ้โห เอามาหมดยังไง ดีแล้วช่วยคิดเมนูแม่จะได้รู้ว่ากินอะไร ใช่ไหมล่ะ
แซลมอน
พอเราได้เราก็จะรู้ว่าเราจะกินอะไรไง ทุกคน อาหารสดเนาะ
โอริโอ พาสต้า Perfect.
ไข่ ลูกใหญ่มาก20 ฟอง ไข่กินเยอะมาก
แม่ แม่กันยง
ค่ะ สองคน ชอบกินเตี้ยอาหารเช้า
เอาไป
ไข่อร่อยมาก งั้น
ตกใจอะยัง
ผลไม้
ยังไม่ได้กล้วยเลยกล้วยไม่สวยเลยไม่เอา
ไม่ได้เบิกใช่ไหม เบิกแล้ว
ปิดน้ำ
นี่ ส้ม ว้าว แล้วต้องล้างดีๆทำอย่างนี้ แล้วก็มันเย็นมาก ต้องเล็ด ต้องล้างดีๆ
เอาแมทเช็ดเลยขึ้นแล้วเช็ดเลยลูก
โอเค
ช่วยกัน
โอ้แอปเปิ้ลน่ากินมาก
แอปเปิ้ลน่ากินอ่ะ
มันลูกใหญ่
ลูกใหญ่ดิ
มันใหญ่มาก กินหนึ่งอาทิตย์ได้
หนึ่งอาทิตย์
กินหนึ่งเดือน
นายลูกหนึ่งอ่ะอิ่มเลย ไม่ได้กิน1 เดือนครับลูกหนึ่งอ่ะอิ่มพอดี
ครับลูกหนึ่งกินหนึ่งเดือน
ดราม่ากับแม่ตลอด ชอบเหรอ
ทุกคน เย็นมาก
แพ้มันแซ่บ
เอากี่ลูก5 ลูกเหรอ
ครับ โอฮาลูได้เลยอีลีเดอร์
ผลไม้อาทิตย์นี้ หรือว่าวันนี้
วันนี้ไม่หมดนะลูก
อาทิตย์นี้
ไม่ไหวจะเคลียร์ อาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์แล้วกัน <laughs> อย่างน้อยๆก็3 วันให้มันเหลือ <laughs> โอเคใส่ตู้ครับ อันนั้นไว้ส้มไว้ข้างบนนะครับลูกเพราะว่ามันไม่มีที่ละอ่ะอเล็ก ทุกคน ไอ้จ้าก็ อาหารประจำสัปดาห์นี้เนาะโอ้ยสัปดาห์หน้าจ้ะบ่แม่นสัปดาห์นี้ทุกคน ผลไม้เนี่ยเมิดก่อนเลยจ้ะผลไม้กับผักนี่เมิดก่อนตลอดเลยจ้ะ
ตลอด
นั่นล่ะหมูเห็ดเป็ดไก่อิหยังก็ว่าไปนมเนย นั่นล่ะโปรตีนครบเนอะจ้ะอาทิตย์นี้โอเค ขอบคุณสองหนุ่มนะครับที่ช่วยแม่ครับน่ารักมากครับ
ครับ
นั่นแหละทุกคนจ้ะก็เป็นการจ่ายตลาดเนาะจ้ะมื้อนี้อาจสิถ่ายได้เห็นนิดๆน้อยๆเนาะจ้ะบ่ว่ากันเนาะมื้อนี้คนหลายพี่น้อง ขอบคุณที่แวะทักทายกันนะจ้ามื้อนี้สำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
ขอบคุณครับบ๊ายบาย